จริงๆยกสักฉากใช่ไหมที่ชอบก็
หินกิ้ง
ใช่ตบมือให้หน่อยอ๋อยัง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 
ใช่ใช่ยัง
ชอบฉากที่นั่นแหละก็ที่จอนนี่แบบอุ้ม
ใช่
อุ้มเบนแล้วก็บอกว่า
อ่า
แบบเบนพูดซิพูดว่าอะไรแล้วเบนบอกไม่ไม่พูด
อ่า
อะไรเงี้ย
ได้เวลาหินกิ้งแล้ว
เบนกิ้งฟิวกว่าจะบังคับให้พูดได้เหมือนนี่เขาชอบบอกว่าไหนทำตัวน่ารักสิผมบอกไม่
อ๋อ
อ่า ไหนไหนลองนี้ลองนี้แบบว่าลองพูดดิไหนทำตัวน่ารักที่อยากรู้ว่าวันนี้เขาจะทำหรือเปล่า
ไหนทำตัวน่ารักสิ
ไม่
ไหนทำตัวน่ารักสิ
ไม่อยากทำ
เร็วไหนทำตัวน่ารักสิ
ไม่เอา
เร็วเร็ว
อ่ะก็ได้ก็ได้
อ่า
ใช่ ไหนอะ
ไหนอะไหนอะ
ไหนอะเร็ว
ได้เวลา
น่ารักพอยัง
ได้เวลาฮอปแล้วยังไม่ฮอปเลยมา
จะอุ้มเธอเหมือนอุ้มเบนโอ้ยอุ้มไม่ไหวอ่า
น่ารักไหม
ครับ
น่ารักไหม
น่ารักแต่เขา
เรื่องนี้น่ารักไหม
น่ารักครับเรื่องนี้น่ารัก
ชอบ
แล้วคนตรงหน้าน่ารักไหม <laughs> อยากรู้อยากรู้ทั้งสองคน